สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเหมือนเดิมกับ น๊อต โซล่าเซลล์ครับผมสำหรับวันนี้ทางทีมงานของเรามีโอกาสได้มา ติดตั้งโซล่าเซลล์ ดูดน้ำบาดาลนะผมรุ่น หกร้อย วัตต์ ดี ซี brushless แล้วก็แผง สอง แผง ตอนนี้ทีมงานก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อย กำลังลองระบบน้ำ สำหรับพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านด่านเกียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะผม เป็นโรงโม่ปูนหรือว่า ซีแพคนั่นเองนะผมรับผสมปูนแล้วก็ ขายให้ทางลูกค้าต้องการใช้น้ำเป็นประจำน้ำประปาก็ไม่พอใช้นะผม ก็เลยต้องเจาะบ่อบาดาล บ่อนี้ก็เป็นบ่อที่สี่ นะครับผมบ่อที่สี่ที่ทีมงานมาเจาะ พื้นที่ตรงนี้มี จำนวนจำกัดนะผมเลือกพื้นที่ค่อนข้างจะยากแล้วก็เป็นเขตน้ำน้อย เจาะมาแล้วสามรูไม่ออกรูนี้ก็ เป็นรูที่สี่ปรากฏว่าได้น้ำนะผมความลึกก็ เป็นน้ำน้ำผิวบนนะผม น้ำผิวบนแล้วก็มีน้ำน้อยก็เลยจำเป็นต้องติดตั้ง ปั๊มตัวเล็กเพื่อจะเพียงพอ ต่อการใช้งาน แล้วก็สมดุลกับบ่อบาดาลตอนนี้เวลาอยู่ประมาณบ่ายสามโมง แต่น้ำก็ถือว่าไหลนะผมสองแผงก็ทำงานนี่ครับเป็นท่อน้ำออก สเปคปั๊ม หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง นะผม ตอนนี้เราหย่อนท่อไปที่ สี่สิบเมตร นี่ครับบ่ายสามโมงก็ไหล สำหรับท่านใดที่มีงบประมาณ ไม่มากเราก็สามารถติดตั้งได้เลยนะผมสำหรับชุดนี้หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตั้งนะผมชุดสองแผงหกร้อยวัตต์ วันแรกที่มาเจาะนะผมเราเจาะอยู่ ใกล้กับโรง ซีแพ็คแต่ว่าไม่ได้น้ำนะผมเจาะไปสามรู วันนี้ก็เลย เลื่อนมาเจาะฝั่งท้ายบ้านนะผมนี่ครับพื้นที่ก็เป็นแนว แนวลาบยาวนะครับผมพื้นที่ค่อนข้างจะน้อย เลือกสถานที่ เจาะค่อนข้างลำบากนะผมน้ำค่อนข้างน้อยมาก นี่ครับเป็นสเปคสองแผง แล้วก็ทำแท้ง ใกล้ๆบริเวณของบ่อบาดาลแล้วก็ติดตั้งลูกลอย เวลาน้ำเต็มมันก็ตัดอัตโนมัตินี่ครับก็คือสายลูกลอย เราก็ต่อไว้ให้ทางลูกค้าส่วนแท้งน้ำก็ จะก่อสร้างนะผมทีหลัง ลูกค้าก็ ทำเองนะครับผม นี่ครับโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์ท่านใดที่ ชอบ แบบนี้นะผมหรือว่า ต้องการสองแผงไปทดลองใช้งานนะผมเป็นระบบ ดี ซี brushless นะผมไม่ต้อง มีแปลงถ่านนะผมไม่ต้องซ่อมบำรุงส่วนท่านใดนะผมสนใจ รุ่นนี้ชุดนี้นะผมก็ติดต่อมาได้นะผมเป็นรุ่นประหยัด ที่หลายคนนะผมหยิบต้องได้ นี่ครับโครงสร้างพร้อมไปทำให้เบ็ดเสร็จนะครับผมลักษณะแบบนี้เลย สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลานะผมท่านผู้ชมนะผมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ